รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับ CD CD MP3 นะครับ ตัวนี้รองรับ MP3 นะครับ ระบบวิทยุนะวิทยุถึงคลื่น108 บ้านเรานะครับ แล้วก็ระบบ Line in นะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าต่ออุปกรณ์ภายนอกนะฮะ เพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบในขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็มีช่องไมค์ด้วยนะฮะตัวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราเป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFD S401 นะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิอย่างเดียวก็คือ ตัวล็อกของเทปไม่มีแต่ ใช้ได้ปกตินะครับ แค่ตัวล็อกไม่มีเฉยแต่ว่าใช้งานได้เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ นะฮะตัวสปริงตัวล็อกข้างล่างเนี่ยมันไม่มีแต่ใช้งานได้นะฮะไม่เทปไม่มีหลุดนะครับ ใช้งานได้นะฮะ แจ้งตำหนิให้แล้วนะฮะตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะยาว 2 เมตรนะครับ พร้อมใช้เลยซื้อไปพร้อมใช้นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ มีช่องใส่ถ่านทั้งหมด 6 ก้อนนะครับดาถ่านเบอร์ 4 นะฮะแล้วก็ ถ่าน backup นาฬิกาไซส์ 3A 3 ก้อนนะครับตัวนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ลองใช้ถ่านเยอะมากนะครับ เป็นตัวนี้เป็นนาฬิกาในตัวตั้งปลุกได้ด้วยนะครับ ตั้งปลุกตั้งปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าปัดหน้าจอติดนะไฟหน้าจอ LED นะครับ ติดไฟสว่างนะครับ ใช้งานเต็มระบบนะครับ ทุกระบบนะ ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เริ่มต้นก็คือเสียบไฟเสียบปลั๊กกับที่ปลั๊กที่แถมให้นะฮะแล้วก็เริ่มเลยนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันปุ่มต่างๆ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power เปิดปิด อันนี้ CD FM AM เทปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Line in ตัวนี้จะเป็นตัว snooze หรือว่า ปิดหน้าจอได้นะครับ ปิดแสงหน้าจอได้หรือว่าเพิ่มความสว่างที่ตัวนี้ได้ หรือว่าเป็น snooze ของระบบ นาฬิกาปลุกนะครับ ตัวนี้เมมคลื่นวิทยุ อันนี้volume บวกลบนะครับ พวกนี้ฟังก์ชัน CD นะฮะเป็นพวกโปรแกรมนะครับ ตั้ง sleep ตัวนี้นะครับ นะฮะตั้ง sleep ได้ 90 นาทีนะครับ นะฮะตั้งปิดเครื่องนะฮะตัวนี้นะครับ พวกนี้ฟังก์ชัน นะฮะอันนี้จะเป็นตัว Record Tape นะครับ อันนี้ Play Tape Play CD นะฮะ อันนี้จูนคลื่นวิทยุแล้วก็กรอเทปนะฮะ ตัวนี้ Next Reverse ปกติ เริ่มต้นเดี๋ยวผม test ระบบ CD นะครับ CD ตัวนี้รองรับ MP3 นะครับ WMA แล้วก็ Audio Disc นะครับ ใส่แผ่นปุ๊บมันจะขึ้นโหลด บางทีเปิดเครื่องใหม่นะ มันจะไม่ขึ้นคำว่าโหลดอย่างนี้นะ ให้กดคำกด play นะครับ ให้มันโหลดนะครับ นะฮะเครื่องมันจะเริ่ม run ทันทีนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็น volume ขึ้นลงนะ กด play นะครับ เสียงดีนะฮะตัวนี้เสียงแน่นเลยนะครับ เสียงนี่ออกแน่นเลย เครื่องเป็นสีขาวนะฮะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะ สินค้ามือสองงดดราม่านะฮะ เสาตรงรุ่นหรือเสาวิทยุตรงรุ่นนะครับ Next Track นะครับ รองรับ CD MP3 นะครับ เสียงแน่นดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกดู track นะครับ ปุ่มนี้นะฮะเลือกดู track นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นพวกตั้งโปรแกรมพวก replace นะครับ ตั้งให้มัน return replace นะฮะสำหรับ CD นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ ใส่ม้วนเปล่าตรงนี้ใช้มือดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะถ้าดันยากก็เอาอันนี้ขึ้นแล้วก็ใช้มือดันตรงนี้ นะฮะดูนะครับ นะฮะสปริงมันหลุดนะฮะแล้วก็ตัวล็อกมันหลุดนะต้องใช้มือช่วยนิดนึง แล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะก็ใช้ได้นะครับหรือว่ามือดันลงนี้ กด record ได้เลยนะอันนี้เริ่ม record แล้วนะครับ กด record ครั้งเดียว ถ้าจะหยุด record ก็กด stop นะครับ อันนี้คือการอัดจาก CD ลงเทปหลักการอัดใช้อย่างเดียวกันหมดจากวิทยุลงเทปจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทป เหมือนกันหมดนะครับ ลำโพงแน่นดีนะครับ หยุดอัดกด stop นะครับหยุดอัดกด stop นะครับ stop อีกรอบก็ stop CD นะฮะเดี๋ยวมาลองฟังกดที่ฟังก์ชันเทปปุ่มที่3จะขึ้นคำว่าเทปแล้วกอซ้าย เทปนี้กอซ้ายกอขวาเต็มระบบใช่ไหมมีตัวเลขบอกด้วยนะครับ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ เสียงชัดเจนนะไม่มีผลนะฮะ ตัวล็อกไม่มีแต่ไม่มีผลนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะอันนี้ขอคนรับได้แจ้งตำหนิไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะต่อจาก อุปกรณ์ภายนอกเดี๋ยวผมต่อจาก Walkman นะครับลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube หรือว่าอุปกรณ์พวกบลูทูธนะหางปลาที่รองรับ AUX 3.5 เนี่ยฮะมาเสียบตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นหูฟังฝั่งนี้เป็น Aux In นะฮะ Line In แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูไมค์นะครับ แล้วก็เปิดฟังได้เลย นะครับ Next Tab ไม่แน่ใจว่าปุ่มไหน ลืมนะฮะกดคำว่า Line In ก่อนนะครับโทษทีนะครับปุ่มสุดท้ายนะครับอยู่ใกล้ snooze นะฮะ เป็น Line In นะฮะ ได้แล้ว ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างได้เลยนะฮะที่เป็น AUX 3.5 นะเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์บลูทูธนะขายตามแอปส้มนะ ที่เป็นหางปลาอย่างนี้สามารถต่อเข้ามาเป็นตัวให้เป็นตัวนี้เป็นเครื่องรับบลูทูธได้เลยนะครับ สะดวกนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดก็คือกด record รอบหนึ่งเหมือนกันนะฮะมันจะขึ้นตัวหนังสือญี่ปุ่นนะแต่เป็นการ record แล้วนะฮะกด record รอบเดียวนะฮะ อันนี้คือการ record จากอุปกรณ์ Walkman ตัวนี้เข้ามาที่เทปนะครับใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับการ record นะฮะ ส่วนปุ่ม3นี่เป็นรูไมค์นะครับสำหรับเสียบไมค์นะฮะ สำหรับอันนี้คือ Line in สำหรับต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังที่เครื่องนี้นะฮะ ขออนุญาต pause ตัวนี้นะฮะแล้วก็ถอด line in ออกแล้ว กด stop ก่อนนะครับ stop เทปนะฮะแล้วก็กอซ้ายนะฮะ กดมาที่โหมดเทปนะฮะกอซ้ายเหมือนเดิม มันจะมีบอกเลยนะว่าอัดไปกี่นาทีนะครับกี่วินะ อันนี้ที่อัดจากเครื่องนี้เมื่อกี้นะฮะอันนี้ผมถอดแล้วนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกนะต่อเป็นเครื่องรับบลูทูธได้เลยนะฮะสำหรับเอาไป DIY ไปทำใหม่ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะอันนี้ที่อัดจาก Line in เมื่อกี้นะฮะ ต่อไประบบวิทยุนะครับ ตัวที่2นะฮะ อันนี้ FM นะฮะถึง108เมกะเฮิรตซ์นะครับ
วันนี้อัปเดตนิดนึงนะคะถึง
auto detect ขึ้นนะฮะเวลา
กิจกรรม Net Celebration เพราะว่า
mem ขึ้นนะฮะตัวจะมี 3เลขนะ
วันนี้เนี่ยของรางวัลที่แจกนะคะก็มีเยอะแยะ
กดเลข3 ค้างไว้ อันนี้ mem 107นะฮะ
กล่อง สุ่มที่ยังเหลือ
จูนขึ้นก็ตัวนี้นะครับจูนขึ้นตัวนี้นะครับ มันจะ auto detect เวลาเจอคลื่นจะหยุดเอง
มนี้ วิทยุครอบครัวข่าวได้ประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ถ้า mem 106 ก็กดเลข 2
ร่วมทริปในรอบสุดท้ายแล้วสามารถดูรายชื่อได้ทางแฟนเพจวิทยุครอบครัวข่าว
วิธีอัดลงเทปก็คือ record เหมือนเดิมนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ AM ก็อัดคลื่นอัตโนมัติเหมือนกันรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับถึง108เมกะเฮิรตซ์ AM ก็รับได้ทุกคลื่นนะครับเนี่ย auto detect เวลาเจอคลื่นนะครับ
คลานไม่ยั้งเลยเพราะว่า มันทรมานตอนที่ตื่นขึ้นมาจะรีบ
ใช้สะดวกสบายมากจอไม่มีดำนะฮะอันนี้แสงมันเยอะนะฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้แม่แข็งแรงแล้วลูกไม่เป็นอะไรแล้ว
ให้แสงนิดหนึ่งนะแสงมันสะท้อนนะครับจอไม่ได้มีดำเลยนะครับเนี่ยฮะ
โอ้โหเป็นโชคลาภวาสนาเป็นความโชคดีเป็นโชคดี
จอไม่มีดำนะครับ
12 ราศีและไอเดียเลยเนาะ
อันนี้ AM กดอีกรอบหนึ่งเป็น FM นะฮะ
ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะทำให้
ต่อไประบบเทปนะครับ เทปนี้ต้องใช้มือดันช่วยนิดหนึ่งไม่ได้ยากเลยนะฮะแค่เอามือดันขึ้นตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะฮะเพราะมันไม่มีสปริงแล้วก็ตัวล็อกช่วยนะแล้วก็ใส่ม้วนได้ปกตินะใส่ม้วนช็อกเก็ตลงมาแล้วก็ปล่อยมันตามสบายเลยว่าหรือว่าดันลงมาช่วยแล้วกด play นะฮะ
ふる
เสียงไม่มีตกนะฮะไม่มีสปริงไม่มีตัวล็อกแต่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
幼
อันนี้เทปนะครับ
い日の
เสียงดีมากนะฮะตัวนี้
心
เสียงเบสออกเต็มๆเป็นลูกนะฮะตัวนี้นะครับ
のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば眩しい太陽、私は楽しいあの日から。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ